แนะนำตัวหน่อยครับ
ผมลุงน้อครับ
อยู่ที่ไหนครับเนี่ยตรงเนี้ย
นาเซิงครับหมู่8
อำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัยเนาะ
ครับ
โอเคครับผมนะฮะอ่ะวันนี้จะมาขอความรู้เรื่องการเลี้ยงงัวหน่อยเนาะ
ได้เลย
ตัวลุงน้องเองเนี่ย เลี้ยงงัวมาได้กี่ปีแล้วครับผมต้องถามนี่ก่อนเลย
โอ้ นี่40 กว่าปีแล้วละ
ที่เลี้ยงงัวนะ
เลี้ยงงัวแต่ได้เมียแล้ว
ปกติเนี่ยในการเลี้ยงงัวของลุงน้องเนี่ยครับผมเมื่อก่อนนี่เลี้ยงเป็นวัวบรามันลูกผสมแบบนี้นะหรือว่าเป็นเลี้ยงวัวไทยบ้านหรือว่ายังไงครับผม
และพื้นบ้านอย่างนี้แหละ
เลี้ยงมาโดยตลอด
ตลอดเลยแต่
40 กว่าปี
40 กว่าแล้ว
อ่ะงั้นขออนุญาตถามเลยฮะ งัวเนี่ยที่เลี้ยงมานี่ให้อะไรลุงเนาะบ้างครับผมให้อะไรเราบ้าง จากอาชีพการเลี้ยงงัวนะครับผม
เหมือนกันก็ได้ขายทุกปีอะ
ได้ขายทุกปี
<laughs> ได้ขายทุกปีแหละ
ส่งลูกเรียนได้ก็เพราะ
ได้งัว
เลี้ยงงัวนี่แหละ ส่งลูกเรียนจบไปได้ทั้งหมดกี่คนครับเนี่ย
3 คน
3 คนโอ้โหเพราะอาชีพเลี้ยงงัว
เลี้ยงงัว
ตอนนี้นี่ในฝูงมีทั้งหมดประมาณกี่ตัวครับเนี่ย
28 ตัว
28 ตัวเนาะ
ครับ
โอ้โหนะครับผม ฤดูกาลไหนที่แบบว่าเป็นปัญหาของลุงเนาะในการเลี้ยงงัวไหลทุ่งอะครับผมฤดูกาลไหนจะมีฝนมีร้อนมีหนาว
หน้าน้ำแต่ยักษ์
หน้าน้ำนี่แต่ยักษ์น้อย
หน้านี่แหละแต่ยักษ์
เพราะอะไรถึงยักษ์ครับผม
ผีเลี้ยงไม่เคยมี
<laughs> ทำไมคือเขาทำไรทำนากันหมด
ทำไรทำนา
อ๋อ
ขึ้นเขามั่งอะไรบ้าง
อ๋อเราก็เลยจะมีถีเลี้ยงจำกัดน้อย
ผีเลี้ยงมันมีน้อยไม่เคยมี
อ๋อ ก็จะไหลเข้าป่าเข้าเขา
เข้าป่า ขึ้นเขาบ้าง
ประมาณนั้นเนาะ
ประมาณ
ถ้าเกิดเป็นฤดูเนี่ยฝนหนาวร้อนเนี่ยครับผมโรคภัยไข้เจ็บกับงัวเนี่ยลุงน้องเคยเจอบ้างไหมครับผม
ไปเจอเจ็บปากเจ็บตีนมีเหมือนกัน
มีเหมือนกัน
มีเป็นบ้าง
ปกตินี่ก็คือทำไงครับผมรักษาตามอาการเรียกหมอมาหรือปล่อยให้หายตามธรรมชาติครับผม
ส่วนมากจะธรรมศาสตร์
คือปล่อยมันไปอย่างนั้นแหละ
ปล่อยเลย ถ้าไม่เป็นจริงๆเนี่ยถ้าไม่ เอาเขามาฉีดยาก็เป็นเยอะๆก็
ส่วนมักงัวทั้งฝูงนะครับผมที่เลี้ยงอยู่ตอนนี้นี่ก็คือ ฉีดวัคซีนบ้างไหมครับผม
ไม่เคยได้ฉีดเลย
คือปีคือปกติเนี่ยคือเราเลี้ยงงัวมาเนี่ยวัคซีนนี่คือแทบไม่เคยได้ฉีดเลย
แทบจะไม่เคยได้ฉีดเลย
ไม่ฉีดเลยก็ว่าได้
ฉีดแต่ลูกงัวลุ้นทีครั้งเดียวมั้ง
ตั้งแต่เลี้ยงมา
ตั้งแต่เลี้ยงมา
ที่เหลือนี่คือปล่อยธรรมชาติ
ธรรมชาติเลย
คือสไตล์ลุงน้อยนี่คือเลี้ยงตามธรรมชาติอย่างเดียว
ธรรมชาติอย่างเดียว
หัวไล่ไปนาเข้าป่าเข้าเขาถีตรงไหนว่าง ถีสาธารณะว่างก็ไปตรงนั้น
ได้เลยงั้นแหละ
อ๋อ ปลูกจะได้ปลูกยาบ้างไหมครับผม
ไม่เคยเลย
ไอ้คำว่าปลูกยานี่ไม่เคยเลย
ไม่มีธรรมชาติอย่างเดียว
ธรรมชาติอย่างเดียว พี่น้องครับผมนี่เหมือนกันนะคืออยากจะ อีกหนึ่งประสบการณ์ของการเลี้ยงวัวที่แอดมินสังเกตเห็นก็คือคำว่าไม่เคยได้รับวัคซีนเลยกับงัวนะงัวเขาก็ยังอยู่ได้อ่ะงั้นถามต่ออีกนิดนึง ผมเห็นคอกนี่โอ้โห ไม่ดูก็เขาเรียกอยู่เหมือนเลี้ยงควายเหมือนกันนะ
ข้างในมันแห้งแล้วมันไม่เข้าไปไม่รู้มันเป็นอะไร
มันก็อยู่ตันกั้งเนาะ
อยู่ตั้งนอก
คือ ทุกฤดูฝนของทุกปีเนี่ย คอกก็จะฉ่ำเละแบบนี้แหละ
หน้าน้ำจะเป็นอย่างนี้แหละ
ก็ประมาณสัก 2-3 เดือนที่เป็นแบบนี้ของทุกปี
ทุกปี
งัวมีปัญหาเจ็บป่วยบ้างไหมครับผมกับอีกการอยู่คอกแบบนี้ครับผม
ช่วงฝนโชกๆก็ไม่เห็นเป็นไรอะแต่มีมั่งที่ว่าเจ็บเท้าเจ็บอะไรเนี่ยแหละ
แต่ก็ไม่ได้เป็นหมดทุกตัว
ก็เป็นบ้างไม่เป็นบ้างอะไรเงี้ย
แต่เราก็ปล่อยหายตามธรรมชาติ
ปล่อย
คิดรู้ไหมหรือว่าคิดไหมครับผมเอ๊ะทำไม บางทีมันเจ็บมันป่วยเนี่ยทำไมมันหายเองตามธรรมชาติได้ครับ
ก็ปล่อยไปก็แล้วถ้ามันทำไม่เป็นเยอะถ้าเป็นเยอะแล้วก็ไปหาหมอเอาหมอมาฉีดมั่งอะไรมั่งถ้าไม่เยอะก็ปล่อยไป
หรืออาจจะเป็นที่แบบว่าสมมติว่าวัวเนี่ยมันเริ่มเจ็บ เจ็บตีนเจ็บเท้ามันเนี่ยเวลาเราเลี้ยงธรรมชาติเนี่ย เราปล่อยไปเลยสมมติว่ามันมีหญ้าหลากหลายสายพันธุ์อาจจะเป็นหญ้าตัวนี้รักษาอาการมันได้อย่างนี้คิดว่าน่าจะมีส่วนไหมครับผม
เอ้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะงั้นอ่ะ
อย่างนี้ก็คือไม่ชัวร์เหมือนกัน
ไม่ชัวร์
อ๋อแต่ที่แน่ๆก็คือวัคซีนนี่ไม่เคยฉีดอยู่แล้วมันหายเองตามธรรมชาติยกเว้นนักจริงๆอ่ะงั้นถามอีกนิดนึงครับผม
เอ๊ะส่วนมักจะไม่เคย
เลี้ยงวัวแบบนี้ลุงเนาะลงทุนอะไรบ้างหรือเปล่าครับเนี่ย
ลงตะแลง
หลงตะแลงจริงๆ
ลงตะแลง
ก็ลูกกระสุน
กระสุนก็ปั้นเอง
อ๋อ พี่น้องครับผมเนี่ยนี่ก็คืออีกหนึ่งตัวอย่างนะครับผม ที่เลี้ยงวัวนี่ก็คือลงทุนตะทุนเริ่มต้นตั้งตัวมาเนี่ยลุงเนาะเริ่มมีกี่ตัวครับผมงัวเนี่ยฮะ
แรกเริ่ม
ครับ
พ่อให้ตัวนึง
พ่อมาให้มาตัวเมียตัวผู้ครับ
ตัวเมีย
ตัวเมียตัวนึง
นี่เรามามีทุนซื้อผสมมั่งมันก็มีลูกเรื่อยเรื่อยเพราะตัวเมียเราไม่เคยขายก็ฝูงก็โตเลยอย่างเงี้ย
เราก็คือจะเก็บไว้เรื่อยๆเรื่อยๆ
เก็บไว้เรื่อย มันไม่ไหวก็ปล่อย
ปกตินี่คือที่ฝูงนี่จะมีขายทุกปีแต่จะขายเฉพาะตัวผู้
เราคัดขาย
ขายตัวผู้ทุกปีทุกปี
มันก็ได้ขายทุกปีแล้ว
อืม ปกติอย่างนั้นจากประสบการณ์ที่เคยเลี้ยงมายาวนานนะครับผมถามนิดนึงฮะเคยขายวัวตัวผู้สมมติว่าปกติเนี่ยขวบชนขวบขายทีหรือว่าปีกว่าๆขายทีหรือว่ายังไงครับ
รู้ราคาดีๆขวบชนขวบ
ขวบชนขวบก็จะขายทีปกติเคยขายงัวได้ราคาแพงสุดเนี่ยตัวละเท่าไหร่อะตัวผู้ประมาณสักขวบนึงอะครับผม
ขูละ50,000
ขูละ50,000
ช่วงแพงๆนะ
นั่นก็ถือว่าเป็นช่วงที่ขายแพงที่สุดเลย
นั่นแหละช่วงนั้นได้
แล้วเคยขายต่ำสุดนี่ยังงัวครบนึงเหมือนกันครับผมเคยขายต่ำสุดอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับผม
10,000 กว่าบาทช่วงถูก
หมื่นกว่าบาท
ถูกถูกจัดเลย
นั่นก็คือถูกละ
แต่ไม่เคยขาย
ถูกเราก็เลี้ยงเราต่อไป
เราก็เลี้ยงไปเรื่อยไป
นะ เดี๋ยวถามอีกนิดนึงว่าปีแล้วนี่รู้สึกว่าเอ๊ะเพิ่งขายไปงัวไปได้กี่ตัวนะเร็วๆนี้3
สี่ตัว
สี่ตัว สี่ตัวนี่อายุประมาณเท่าไหร่ครับผม
ขายเกี่ยว2-3 ขวบแล้วมั้งน่ะ
3 ปีอ่ะไอตอนงัวแพงนี่ไอสีตัวนี้เขาเคยมาให้ราคาไว้เท่าไหร่ครับผม
เขาให้ไป แสนเท่าไหร่วะน่ะ
แสนนิด
เขาให้แสนกว่า
ๆแล้วเลี้ยงมาอีกปีก็ตั้งใจว่างัวจะแพงขึ้น
จะแพงขึ้น
ครับแล้วก็คือตัดสินใจขายไปเมื่อต้นปี
ขาย มันนี่แหละไม่เท่าไหร่เนี่ย
ครับ ขายไปได้ราคา
ไม่ได้ยังปีแล้วถูกไว้
<laughs> คือตอนแรกตั้งใจว่าเอ้ยงัวมันน่าจะแพงขึ้น
น่าเลี้ยงไปปีน่าจะได้อีกเนี่ย
ที่ไหนได้กลับขายอีสีตัวนั้นกลับขายในได้ในราคาที่ต่ำกว่าอีปีก่อนอีก
ถามกว่า
ทั้งที่เราเลี้ยงมาได้อีกปีนึงงัวใหญ่กว่าขึ้น
ไอ้ปีนึง โตขึ้นเลี้ยงไปปีนึง
ก็มีคิดไม่ฝันเหมือนกันว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้
อันนี้ก็มันจะไม่ลงอะไรยกใหญ่เนี่ย
ไอ้ช่วงนี้ตัวลุงน้อยคิดว่าสถานการณ์ราคาวัวนี่ มันหรือตามประสบการณ์ของเราเนี่ย กี่ปีกี่ปีมันถึงจะวนมาราคาถูกแบบนี้ครับผม ตามประสบการณ์ของเราที่เคยเลี้ยงมาครับ
ไม่ มันนะ โอ้โหมาเจองี้ก็แย่
แต่ปกติเคยเจอแบบนี้บ้างไหมครับผม
ยังไม่เคยเจออย่างนี้ทีที่ต่ำๆนี่นะ
ที่เคยต่ำขนาดนี้แล้วพอค่าไม่เคยวิ่งเลย
แย่ปีนี้รู้สึกว่าแย่มากเลย
ราคาวัวลงที่ลุงน้อยเห็นนี่มาตามสภาพที่พ่อค้ามาจีบเราบ้างมาคุยกับเราบ้างนี่ประมาณกี่ปีแล้วฮะที่ราคาค่อนข้างตกต่ำแบบนี้ฮะ
ปีแล้วก็ยังว่าต่ำก็ยังดีกว่าเนี่ยปีนี้มันแย่กว่าปีแล้วอีกอะ
อ๋อ อีปีนี้นะครับผม
ปีนี้แย่กว่า
โอเคครับผมนะจะเป็นแบบนี้อ่ะเดี๋ยวขอถามเรื่องผองัวมั้งครับผมนะของลุงน้อยนี่มีวิธีการเลือกผองัวยังไงอะครับผมผองัวมาคุมฝูงฮะ
มักจะเอาบามัน อะไรเรียกอะไรแล้วนะ
เถาบด
เออ
ติด
โบดหรือบูดอะโบดนะ
บดครับผมนะฮะ
นั่นแหละ
ก็คือจะเลือกผอบดบดหน่อย มาคุมฝูง
ก็ โบสก็ได้บามันก็ได้ไม่เคยเลือกอะไรเขาไม่เคยจำกัดเขาของวัว
เพราะของลุงน้อเองนี่ก็คือจะเลี้ยงวัวแบบเนื้อ
เนื้อวัวเนื้ออย่างเดียว
ใช้หญ้าแหลกเนื้อ
อืม
เป็นหลักเลย คำว่าอาหารนี่ไม่รู้จักเลย
อืม
งัวทุกตัวไม่มีคำว่ากินอาหารคน
ไม่มียังแต่มีก็ถ้าตะกระตู้ขายมันสักตัวอะไรก็เป็นเพราะงัวอะไรก็
อ๋อ
มีนี่ธรรมดานี่ก็คืออย่างนี้แหละเลี้ยงหญ้าอย่างเดียว
ก็ คือพอค่าเขามาดูก็มาดูกันตามตัวได้เลย
ตามตัวได้เลย
อืมนะฮะ ยกเว้นผองัวถ้าเกิดอยากจะตุ๊กก็หายก็อาจจะ
อ่า
กระตู้สักหน่อยนึง
ก็น้อยครั้งน้อยตัวที่จะ นั่นนะ
อืม
ส่วนมากจะขายธรรมศาสตร์ไป
ปก
อะไรก็เท่านั้นไป
อืม เดี๋ยวขออนุญาตถามลุงน้อยอีกนิดนึงครับผม
ได้เลย
ไอเลี้ยงวัวปล่อยทุ่งอะครับผมในการปล่อยนะครับผมการปล่อยเช้าปล่อยสายเนี่ยมันมีผลยังไงกับงัวบ้างอะครับผม
ปล่อยเศร้ามันจะเดินไม่เคยได้อยู่
อ๋อถ้าเกิดเราปล่อยเช้าปุ๊บไปนะ
จะเดินเยอะ
มันจะไม่ค่อยกินเท่าไหร่
เราจะไม่เคยกินเดินกัน
อืม
ปล่อยสายมันจะตั้งใจกินกันหน่อย
ปล่อยสายๆนะครับผมยังเคาะของน้องเองนี่เริ่มปล่อยงัวนี่ประมาณสักกี่โมงครับเนี่ยโดยปกติละประมาณการ
สาม
3 โมงเช้า4 โมงเช้า
สามถึงสี่ระหว่างนี้แหละ
แล้วก็คราวนี้ก็จะเลี้ยงทั้งวันเลย
ทั้งวันเลย
อื
4 โมงกลับบ้านเขาพก
ม 4 โมงอะนะครับผม
4 โมงถึงบ้านก็5
อืม
โมงเกือบ5 โมง5 โมงเลย
แล้วเลี้ยงฟางนี่จะมีให้มันกินตอนไหนบ้างครับผมเลี้ยงฟาง
ทำแล้วก็จะให้กินช่วงฝนตกจริงๆไปไหนออกไม่ได้อะไรเงี้ย
อ๋อปกตินี่ฟางเราก็จะมีสต็อกไว้บ้างเหมือนกัน แต่เราก็จะให้กินสมมติไอ้วันนี้มีธุระฝนตกนัก
อ่า
ก็จะโรยฟางให้มันไป
ใช่ โอ้ยฟาง
ให้มันกินฟางอย่างเดียวเลยทั้งวัน
อย่างเดียวเลยทั้งวัน
อืม
ทีเฮ็ดขึ้นก็ต่ำวันสีวันก็ไม่รู้ว่าฟาง
<laughs> เอ็ดโคนขึ้นอะนะ
โคตร
<laughs> ใช้ฟางเนี่ยนะแก้คัด
ฟางได้
อืมนะครับผมนะฮะ
ปีละ400-500เหมือนกัน
ปีนึงอะนะครับผม
400-500ก้อน
โอ้โหเพราะอย่างที่บอกอะคือเลี้ยงงัวเราก็อยากจะออกไปทำธุระนู่นนี่นั่นได้เหมือนกัน
อ่า เรามีฟางเรามีธุระไหนเราไปได้ไง
เราแค่ยัดฟางลงคอกลงรางอย่างเดียว
ยัดฟาง ลงราง
อืม เอ๊ะงั้นถามของน้องนิดนึงครับผมอย่างสมมุตินะในการเลี้ยงวัวของเราเนี่ยยังเหลืองที่พบเจอของน้องเนี่ยยังเราก็เองก็มีพอคุ้มฝูงเนี่ยยังลุกเนี่ยได้ตัวละปีได้มั้งครับผม
มันเป็นบางตัวบางตัวมันก็ได้บางตัวมันก็ไม่ได้
เราก็มันก็ไม่รู้เป็นอะไรอย่างนั้นเหมือนกัน
มัน ไม่รู้มันเป็นไรเราไม่รู้สาเหตุ บางครั้งมันก็มีซ่อน
อืม ครับ
บางครั้งมันก็หาง
อืม
นี่ก็เราก็ไม่เข้าใจถามปศุสัตว์เขาก็ไม่รู้จะทำไงเหมือนกัน
จะบอกว่าแนะนำซื้อกระลุงกระแลมากินก็จะว่าช่วยก็ไม่ได้ช่วย
ไม่สวยก็เหมือนกันนะเคยซื้อมากัน
ก็ไม่ได้ช่วยอะไรก็ปกติมันก็อ่ะ3
ปกติ
ปีบางที2 ตัวบางทีก็ได้ปีละตัว
สองตัว นั่นแหละ
ไม่สม่ำเสมอเหมือนกัน
ไม่สม่ำเสมอ มันจะ
ไอ้ นี่ก็ถือว่าเป็นการขาดโอกาสอย่างนึงเหมือนกันเนาะแต่เราก็ไม่รู้ว่า มันจะแก้ไขยังไงเหมือนกันเนาะ นะครับผม
บางทีถ้ามัน หางเรื่อยๆแล้วก็ต้องขายเหมือนกันนะ
ครับ
หางทุกหัวทุกลุ้นนะ
อ๋อ เราก็ต้องเก็บออกไป
ต้องคัดออกเหมือนกัน
ปล่อยออกไป
เอาออก
นะฮะ อย่างนี้การเลี้ยงงัวแมงงัวของลุงน้อยเนี่ยลุงน้อยมีแนวคิดยังไงคือต้องให้มันอ้วนทุกวันทุกวันไหมเรื่อง
โอ้ไม่เกี่ยวกันนะ
ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็น
ครับผมทำไมไม่จำเป็นนะครับผม
การลุกมันอย่างเดียวอะ
อ๋อ ของเรานี่คือเลี้ยงงัวตัวเมียเนี่ยเพื่อเอาลูก
เราลุก
ไอการที่จะให้มันอ้วนนี่ไม่ใช่เรื่องจำเป็น
ไม่จำเป็นแล้วเราก็จะให้มันจนผอมนัก
อ๋อ
แยกมาเราก็ต้องเอาฟางสวยมั่งหัวขำ
ให้มันได้กินบ้าง
ยาข้าวพับฟางสวยมั่ง2 ก้อน3 ก้อน
ครับ ให้มันได้กินให้มันอิ่มสักหน่อยไม่จำเป็นต้องอ้วน
ได้กินหัวคำ ตึงๆ
เพื่ออย่างที่บอกแหละเราต้องการลุกงัวเป็นหลัก
ลูกงัว
เพื่อใช้ในการเลี้ยงตัวเราให้ได้คงได้ขายทุกปี ปกติถ้าเกิดขายงัวแต่ละปีแต่ละปีนี่ต้องกำเงินอยู่ประมาณเท่าไหร่เนี่ยหลักแสนตรงนี้ไหมเนี่ย
มี
หลักแสนนี่ตรงนี้แน่ๆ
ต้องมี
โอ้โห
ถ้ามันออกดีๆก็ได้
แต่ปกติก็ไม่ต่ำแสนอยู่แล้วล่ะหลักแสนกันอยู่แล้วล่ะทุกปี
ได้
อ่ะงั้นถามอีกนิดนึงครับผมในการเลี้ยงงัวครับผม อะไรที่เป็นปัญหาของลุงเนาะมากที่สุดฮะในการเลี้ยงงัวไร้ทุ่งพวกนี้ครับผม
มันหายยังไงมันก็ ต้องไปอย่างเราอย่างนั้นแหละหนียังไงก็ต้องถึงเวลาก็ต้องไปเลี้ยงอ่ะ
คือสรุปก็คือปัญหาก็อาจจะเป็นพวกเหลืองทีเหลืองทาง
หลังทีเลี้ยงนี่แหละ
มันอาจจะ
มัน เป็นช่วงหน้าน้ำ
เพราะถ้าเกิดเป็นหน้าแล้งปุ๊บเนี่ย
ห
ทุ่งไร่ทุ่งนาเนี่ยมันกว้างขวาง
น้าแรงออกถงลงถงเลยไม่กลัวแล้ว
งัวผอมก็ไม่ใช่ปัญหา เดี๋ยวถึงเวลามันก็อ้วนของมัน
ถ้าเราลงไปทางหลังมันไม่มันก็ไม่เชิงผอมหรอกเพราะ มันกว้าง ลงไปทางหลัง
อ๋อถึงเวลานี้ก็คือจะย้ายถุงเหมือนกัน
ย้าย
ย้ายจากนาเชิงอาจจะไปอยู่แถวท่านแดงเหมือนกัน
สีคีรีอะไรเงี้ย
อ๋อไปหาที่กว้างๆหน่อย
ที่กว้างลงถงเลย
อ๋อถุงกว้างๆเลย โอเคครับผมนะฮะ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเหมือนกันเนาะ
นะ
ยกเว้นเหลืองทีเหลืองทาง
เป็นหน้าน้ำหน้าแรงสบายหน้าแรงกลัว
สบายๆเลย นะครับผม
มีเปไปนอนได้เลยแต่หน้าแรงเนี่ย <laughs> มีก็ถงเป็น
<laughs>
หลายร้อยไร่เลยถ้าลงไปนู่นนะ
อ่ะงั้น ให้ลุงเนาะฝากนิดนึงแล้วกันครับผมนะฮะสำหรับคนที่อยากเริ่มต้นเลี้ยงงัวครับผม ลุงน้อยอยากจะแนะนำยังไงฮะในการเริ่มต้นนะครับผม
คนที่ใจรักจริงๆถึงจะเลี้ยงได้
ทำไมต้องใจรักจริงๆฮะ
ต้องอดทนเนี่ย <laughs> เลี้ยงที เจอฝนเจออะไรบ้างอะไรบ้างไป ก็ทรมานเหมือนกันนะ
มันไม่ใช่ว่าจะได้ต้องบอกว่าไม่ใช่10 วันจะได้เงิน
อ่า
ไม่ใช่ว่า3 เดือนจะได้เงิน
ก็คิดไปก็40 กว่าปีแล้วเลี้ยงมาเนี่ย
แต่อยังที่บอกแล้วว่าก็ให้เราทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกัน
อ่า
ที่ดินนี่ก็ให้มาหลายสิบไร่อยู่เหมือนกัน
โอ้ที่นาเลยสองแปลงแล้ว
นะลุกก็เรียนจบไปตั้ง 3 คน
เรียนจบ 3 คน
บ้านไหม
บ้านด้วย
ลึกก็ได้เพราะงัว
งัว
นะ ดังนั้นก็คือใครที่จะเริ่มต้นเลี้ยงงัวนี่ก็คือ ต้องใจรักจริงๆถ้าเกิดจะแนะนำมาเลี้ยงตัวผู้ตัวเมียดีนี่จะให้คำแนะนำยังไงดีฮะ
ใจรักต้องอดทนเนี่ย ตัวเมียมันได้กินยาว
ตัวเมียนะครับผม
<laughs> เมียเราได้กิน ถ้าหลงเป็นแหมแล้วเราก็ได้กินเรื่อยถ้าเราไม่ขายแหม ลูกมันถึงขวบเราก็ขายได้เรื่อยแล้วทุกปีอะ เลี้ยงตัวผู้เนี่ยโตอ้วนขายแล้วก็ไปซื้อไม้อีกก็ต้องลงทุนแล้วลงทุนอีก ก็แล้วแต่ถนัดก็เลี้ยงมากัน
แล้วแต่ความชอบความถนัดเหมือนกันเนาะ
แล้วตัวผู้เนี่ย2 เดือน3 เดือนเราก็ได้ขาย
แล้วแต่ความถนัดความชอบเหมือนกันเนาะ
ถึงตัวเมียคือมันต้องยาวเลยไงเลี้ยงอ่ะ
แต่เราก็ได้กำไรทุกปีเหมือนกัน
ได้ทุกปีอ่ะ
ได้ตัวเมียเราก็ได้ขยายฝูงไปเรื่อยๆเหมือนกัน
ลูกตัวเมียเราก็ไว้ ตัวผู้เราก็ขาย ฝูงเราก็โตเลย
นะ อ่ะงั้นถามลุงน้อยนิดนึงครับผมต้องบอกว่าคอกงัวของเนาะหรือว่าลูกงัวของลุงเนาะหรือว่างัวของลุงเนาะเองเนี่ย เขาที่เห็นนี้ต้องบอกว่าโอ้โหโคตรแข็งแกร่งเลยเข้มแข็งมากๆเลยนะฮะ
อยู่ไม่ต้องกลัว
ถ้าเกิดเผื่อมีใครอยากได้เผื่อมีใครอยากได้มาแบ่งไปเลี้ยงบ้างโอ้โหอยากแบ่งตัวเมียไปเลี้ยงอย่างนี้เข้มแข็งอย่างนี้แข็งแกร่งอย่างนี้โอ้โหอยากได้ตัวผู้ไปเลี้ยงไปขุนต่อบ้างนี่ลุงเนาะพอมีแบ่งบ้างไหมครับผม
โอ้แต่ราคานี่เดี๋ยวก็ต้องเอาไว้ก่อนทำไมอยาก
ไอช่วงนี้ยังไงก็ขอเก็บไปก่อน
<laughs> ช่วงนี้เก็บไปก่อน
อ่ะนะครับผมถ้าเกิดมีใครอยากโทรมาคุยเล่นก็ลุงน้อบ้างเรื่องงัวนี่สามารถโทรมาคุยได้ไหมครับผม
ได้แต่โอ้จำเบอร์ไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ไปให้ครับพี่น้องนะฮะ นี่ก็คืออีกหนึ่งแนวคิดนะของการเลี้ยงวัวไร้ทุ่งเลี้ยงแบบธรรมชาติ
อืม ธรรมชาติเลย
ธรรมชาติจริงๆวัคซีนไม่รู้จักเลยเหมือนกันนะ
อืม ไม่รู้จักเลย
ลงทุนแค่เวลาก็ลงกระสุนเนาะ
<laughs>
โอเคครับสวัสดีครับ
โอเคสวัสดี